ครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้วันที่ 9 พฤศจิกายน 2567 นะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ ข้าว กข 27 ครับพี่น้องนะครับ ข้าว กข 27 นะครับ ซุมื้อนี้ก็บ่ค่อยมีคนปลูกปานใดครับพี่น้อง นี่ กข 27 นะครับ กข 27 นะครับ เป็นข้าวนะครับที่มีการพัฒนาพันธุ์นะครับ อยู่ที่ศูนย์กสิกรรมบางเขนตั้งแต่ 2504 นะครับ พัฒนาพันธุ์ระหว่างข้าวตาอูครับพี่น้อง กับข้าวตาแห้งครับพี่น้อง ผสมพันธุ์แล้วก็พัฒนาพันธุ์มาเรื่อยนะครับ จนมีการรับรองพันธุ์นะครับ ในปี 2524 นะครับ ข้าวที่พี่น้องเห็นอยู่นี่คือข้าว กข 27 นะครับ มีการพัฒนาพันธุ์ที่ศูนย์กสิกรรมบางเขนนะครับ ตั้งแต่ พ.ศ. 2504 ระหว่างข้าวตาอูกับข้าวตาแห้งครับพี่น้องนะครับ พัฒนาพันธุ์แล้วก็มีการรับรองพันธุ์ในช่วงปี 2524 เป็นข้าวไวแสงครับพี่น้อง ลำต้นสูงนะครับ ลำต้นสูงประมาณ 160 เซนติเมตรนะครับพี่น้องนะครับ 60 เซนติเมตรนะครับ นะครับ เป็นข้าวไวแสงนะครับ การเก็บเกี่ยวเนี่ยพี่น้องค่อนข้างที่จะเก็บเกี่ยวรุ่นหลังหมู่อยู่พี่น้องนะครับ ประมาณต้นเดือนธันวาคมเนี่ยพี่น้องครับนี่นะครับ ข้าว 27 เนี่ยสิเกี่ยวนะครับ เกี่ยวหลังหมู่เลยพี่น้องครับนี่นะครับ นะครับ ที่เกี่ยวหลังหมู่เลยนะครับ ถ้าเกิดปัจจุบันที่เฮาเฮ็ดข้าวกันเนี่ยเป็นข้าวไวแสงเนี่ย จะเกี่ยวนะครับ น่าน 59 เบอร์ 18 หรือ กข 6 นะพี่น้อง จะเกี่ยวช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับพี่น้อง ต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับ ถัดไปประมาณกลางเดือนก็จะเกี่ยวมะลินะครับ 105 แล้วก็ช่วงนะครับ ปลายเดือนนะครับ ปลายเดือนพฤศจิกายนก็จะเกี่ยวข้าวเหนียว กข 6 แล้วก็ประมาณต้นเดือนธันวาคมนะครับ ก็จะเกี่ยวข้าว กข 27 นี่แหละพี่น้องนะครับ นี่พาพี่น้องมาเบิ่งนาพี่น้องเฮา สังเกตเบิ่งหน่อยพี่น้องเห็นบ่ครับนี่ ข้าวส่วนมากมันยังบ่ทันได้นะครับ ก้มเลยพี่น้องนะครับนี่ นะครับนี่นะครับ ข้าวยังบ่ทันได้ก้ม ข้าวพันธุ์นี้ก็เลยเป็นข้าวที่ใช้เวลาในการเก็บเกี่ยวนะครับ น่าจะนานกว่าหมู่นะพี่น้องครับนี่นะครับ น่าจะนานกว่าหมู่ เป็นข้าวเหนียว กข นะครับ กข 27 นะครับ เป็นข้าวเจ้านะครับ เป็นข้าวไวแสงพี่น้อง สมัยก่อนที่เพิ่นเอาค่าไฮ่ค่านากันเนี่ยนะครับ บางคนเพิ่นสิให้ ให้ปลูกพันธุ์นี้แหละพี่น้องนะครับ เอาเป็นคานา เพราะว่าน้ำหนักดีพี่น้องครับนี่นะครับ น้ำหนักดีนะครับ น้ำหนักดีนะครับนี่ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ว่าเวลาเพิ่นเบิ่งว่าตอนไหนจั่งค่อยสินะครับ ลดละน้ำออกจากแปลงนา เพิ่นสิเบิ่งข้าวนะพี่น้อง ข้าวที่ออกรวง มันสิมีสีเขียวทั้งรวง เห็นบ่ครับนี่พี่น้องนี่ สิมีสีเขียวทั้งรวง แล้วพอมันมีสีเหลืองปนใช่พี่น้องเห็นบ่ครับนี่ สีเหลืองปนน่ะ เพิ่นก็สิลดละน้ำออกจากแปลงนาเพื่อให้ข้าวมันสุกแก่ไว แต่ว่าดูด้วยสายตานี่นะครับ ส่วนมากข้าวก็ยังบ่ทันได้เหลืองพี่น้อง ก็เลยเป็นช่วงระยะที่จำเป็นต้องขังน้ำไว้ในแปลงนาอยู่ครับพี่น้องครับนี่นะครับ เนี่ยนะครับ นี่คือข้าว กข 27 ครับพี่น้องครับ นี่ข้าว กข 27 เป็นข้าวไวแสง เป็นข้าวเจ้าครับพี่น้องนะครับ เป็นข้าวเจ้านะครับ ข้าว 27 เนี่ยนะครับ ก็บ่ค่อยมีคนเฮ็ดปานใดแล้วพี่น้องครับนี่นะครับ เฮ็ดส่วนน้อย ถือว่าเป็นข้าวขาวนะพี่น้องเนี่ย เป็นข้าวพื้นแข็งนะพี่น้องเนาะ นี่ข้าว 27 ครับนี่นะครับ เป็นการพัฒนาพันธุ์ของศูนย์กสิกรรมบางเขนตั้งแต่ปี 2504 นะครับ แล้วก็พัฒนาพันธุ์มาเรื่อยๆ จนมีการรับรองพันธุ์นะครับ ในช่วงปี 2524 ครับพี่น้องครับนี่นะครับ เนี่ยนะครับ กข 27 นะครับ เป็นข้าวไวแสง ลำต้นสูงนะครับ ประมาณ 160 เซนติเมตรนะพี่น้อง เหมาะสำหรับที่เป็นนาลุ่มนะพี่น้องครับนี่นะครับ นี่ เหมาะสำหรับเป็นนาลุ่มเนี่ย บางส่วนก็เพิ่งที่จะออกรวง เพิ่งสลัดเกสรพี่น้อง เห็นบ่ขาวๆ นี่ ขาวๆ นี่เขาเรียกเกสรข้าวครับพี่น้องนะครับ เกสรข้าวนะครับ นี่นะครับ บางส่วนที่มันก็มีแก่แน่พี่น้องครับนี่นะครับ นี่ โอ้ รวงพี่น้องดูครับนี่ นี่คือข้าว กข 27 นะครับ นี่ข้าว เป็นข้าวไวแสง เป็นข้าวเจ้าครับพี่น้องนะครับ นะครับ พี่น้องสังเกตเบิ่งนะครับ การแบ่งรหัสข้าวนะครับ นะครับ ข้าวที่ได้รับรองสายพันธุ์จากกรมการข้าว มันจะมีคำว่า กข ได้พี่น้องนะครับ ถ้าเป็นเลขคู่มันจะเป็นข้าวเหนียวนะครับ พี่น้อง เช่น กข 6 นะครับ กข 6 นะครับ กข 6 ถ้าเป็นเลขคี่นะครับ เช่น กข 27 นะครับ เลข 7 เป็นเลขคี่ก็จะเป็นข้าวเจ้านะครับ หรือหอมมะลิ 105 ก็จะเป็นข้าวเจ้านะพี่น้อง แบ่งออกเป็นนะครับ รหัสของ สายพันธุ์ข้าวที่กรมการข้าวเพิ่นรับรอง สายพันธุ์ก็มีข้าวที่พี่น้องปลูกอีกหลายสายพันธุ์ที่กรมการข้าวเพิ่นบ่ได้รับรองนะพี่น้อง อาจจะเป็นข้าวนะครับที่มาจากต่างประเทศก็มีพี่น้อง ที่เฮาเอิ้นเบอร์ต่างๆนะพี่น้อง เช่นนะครับ ข้าวหอมพวงนะครับ จั่งซี้พี่น้องนะครับ ข้าวหอมพวงหรือข้าวเบอร์ 20 เสียพี่น้องนะครับ มีลักษณะเป็นข้าวต่างถิ่นนะครับ ที่เอามาปลูกในประเทศนะพี่น้องนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละพื้นที่พี่น้อง ปลูกแล้วมีคนซื้อบ่นะพี่น้องนะครับ แต่ว่าเรื่องของการส่งออกนี่นะครับ มันส่งบ่ได้อยู่แล้ว เพราะว่าเขาจะมีการตรวจสอบสายพันธุ์ข้าวที่มีการปลูกในประเทศไทย และก็รับรองโดยส่วนราชการนะพี่น้องนะครับ พี่น้องที่ปลูกสายพันธุ์ใดก็ลองถามนะครับ เบิ่งนะครับ เบิ่งร้านรับซื้อแต่ละพื้นที่พี่น้องนะครับ ก็ปลูกพันธุ์มาตรฐานนี่แหละพี่น้อง ข้าวพันธุ์ที่พัฒนาโดยกรมการข้าวนะครับ ที่มีนะครับ ผลผลิตที่ดีๆนะครับ ก็มีอยู่หลายพันธุ์นะครับ พี่น้องก็เลือกเอาได้พี่น้องนะครับ นี่นะครับ นี่คือข้าวของนะครับ พี่น้องเฮาก็คือ กข 27 นะครับ พี่น้องนี่ กข 27 นี่นะครับ กข 27 ดูพี่น้องนี่ อ่ะ เป็นข้าวไวแสงนะครับ นี่ เป็นข้าวไวแสง ไอ้ข้าว กข 27 นี่นะครับ จะเก็บเกี่ยวประมาณช่วงต้นเดือนธันวาคมเนี่ยพี่น้อง จะเกี่ยวหลังหมู่เลยนะครับ ดูจากการออกรวงเนี่ยพี่น้องก็ออกหลังหมู่พี่น้องนี่ เห็นบ่ครับนี่ เพิ่งจะสลัดเกสร เพิ่งจะออกรวงอีกพี่น้อง เหลียวไปไกลๆก็เห็นบางส่วนก็ยังนะครับ ยังเพิ่งออกรวงก็มีพี่น้องเนี่ย เพิ่งสลัดเกสรก็มี เพราะฉะนั้นนะครับ ข้าวที่ผมเคยเว้าพี่น้องฟังนะครับ ข้าวเหนียว 559 เบอร์ 18 หรือ กข 6 เตี้ยนะครับ ออกรวงวันที่ 14 ตุลาคมนะครับ 14 ตุลาคม ข้าวนะครับ ข้าวเหนียว ข้าวหอมมะลิ 105 ออกรวง 15 ตุลาคมนะครับ แล้วก็ข้าวเหนียว กข 6 นะ ออกรวงวันที่นะครับ 16 ตุลาคม 67 หมายถึงปี 67 เด้อพี่น้องนะครับ ปีหน้าสภาพอากาศเป็นจั่งใด เฮาก็ยังบ่ทันรู้นะพี่น้อง นี่คือเว้าให้ฟังนะครับ แต่ว่ามาเบิ่งข้าว นาแปลงนี้ กข.27 นะพี่น้อง เห็นบ่ครับนี่ นะครับ ผมเบิ่งแล้วข้าวก็เพิ่งออกรวงนะพี่น้อง ได้ 1 อาทิตย์นะพี่น้องนี่นะครับ เพิ่งออกรวงได้ 1 อาทิตย์นะครับ บางส่วนก็เห็นเหลืองๆ เนี่ย บ้านเฮาเอิ้นหางใสนะพี่น้องนี่ หางใสก็คือ จากที่ข้าวมันออกรวงแรกๆ มันจะเป็นสีเขียวพี่น้องนะครับ พอหางใสก็คือมันเริ่มมีสีเหลือง ข้าวมันที่แก่จากบริเวณปลายรวงนะครับ นี่ปลายรวงนะครับ แล้วก็สิไล่ไปแก่เบิดทั้งรวงบริเวณโคนนะพี่น้อง เห็นบ่ครับนี่ เนี่ยพี่น้องเบิ่งดูนี่ อันนี้คือปลายรวงที่เริ่มแก่มีสีเหลืองนะครับ แล้วก็สิเริ่มแก่ไปเรื่อย แล้วก็บริเวณโคนก็ยังเป็นเขียวอยู่พี่น้องนี่ ระยะพลับพลึงก็คือระยะที่ข้าวมันเหลืองเกือบทั้งรวง แล้วก็สิมีเขียวอยู่บริเวณโคนนะพี่น้องนี่ เห็นบ่ครับ เขียวอยู่ 2-3 เม็ดเสียพี่น้อง เขาเอิ้นระยะพลับพลึง พี่น้องเกี่ยวเลยระยะนี้ เพราะว่าข้าวจะนะครับ เป็นเม็ดดีที่สุดนะครับ แล้วก็การร่วงหล่นก็สิน้อยพี่น้อง ข้าวมันแก่เต็มที่เกี่ยวได้แล้ว บ่ต้องรอให้มันเหลืองนะครับ เหลืองเบิดทั้งรวงเลยพี่น้องครับ นี่เห็นบ่ครับนี่นะครับ นาแปลงนี้เท่าที่จำได้นะ ที่หว่านประมาณเดือนมิถุนาแหละพี่น้องนะครับ ของผมหว่านต้นเดือนมิถุนา ของเพิ่น เพิ่นก็หว่านใกล้เคียงกันนะครับ เพิ่นนะครับ เพิ่นหว่านนะครับ ประมาณหลังผมสักอาทิตย์หนึ่งนี่แหละพี่น้องครับ นี่ประมาณนี้ครับนี่นะครับ เนี่ยพี่น้องนะครับ อันนี้ก็เพิ่นน่าจะเอาน้ำออกแล้วแหละพี่น้องครับนี่นะครับ นี่นะครับ เอาน้ำออกแล้วนะครับ เพิ่นย่านน้ำบ่แห้งพี่น้องครับนี่นะครับ มาตรวจดูแปลงนา สูบเข้าหรือสูบออกเนาะพี่น้องครับนี่นะครับ หรือสูบใส่อีกรอบนึงครับนี่ ย่านข้าวมันบ่แก่นะครับ นี่นะครับ เห็นฮอยสูบอยู่ ครับ ครับ พอดีลงมาเบิ่งแปลงนาพี่น้อง มาเจอนะครับ ข้าว 27 ก็เลยถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนำแหน่ หาเบิ่งยากพี่น้องครับนี่ ข้าว 27 มาพี่น้อง ความสูง โอ้ สูงนะครับ สูงพี่น้อง สูง ข้าว 27 นี่ สูงประมาณ 160 เซนนี่ครับนี่ ดูพี่น้อง ดูข้าว ดูขนาดรวงข้าว รวงยาวพี่น้องนี่ เนี่ยรวงยาวนะครับ รวงยาว ข้าว 27 ครับนี่นะครับ เนี่ยพี่น้อง บางส่วนก็เพิ่งจะเนี่ยนะครับ เพิ่งจะออกรวงนะครับ กำลังจะสลัดเกสรนะพี่น้อง ช่วงสำคัญก็คือช่วงนี้พี่น้อง หลังจากออกรวงมาแล้วนะพี่น้อง ออกรวงปั๊บนะ ประมาณช่วง 9 โมงเช้า ดอกข้าวมันก็สิบานนะพี่น้อง บานออก เกสรตัวผู้ตัวเมียก็จะผสมกันนะครับ แล้วก็จะเจริญไปเป็นเมล็ดข้าวนะครับ ดอกข้าวก็คือเม็ดหนึ่งนี่แหละพี่น้องนะครับ เป็นดอกสมบูรณ์เพศ จะมีทั้งเกสรตัวผู้และเกสรตัวเมียนะครับ พี่น้องนะครับ เนี่ยอยู่ในดอกเดียวกัน ดอกหนึ่งคือเม็ดหนึ่งแหละพี่น้องครับนี่ อันนี้นะครับ ตอนเม็ดแก่ ตอนเม็ดแก่นะพี่น้อง เม็ดแก่ๆ แล้วนำไปตากลดความชื้น ปกติความชื้นของข้าวที่เกี่ยวแก่แล้วนะครับ พี่น้อง มันมีความชื้นอยู่ประมาณ 25 เปอร์เซ็นต์ แต่เราเอาไปตากลดความชื้นให้มันแห้งสักสามแดด มันจะเหลือประมาณ 15 เปอร์เซ็นต์นะครับ 15 เปอร์เซ็นต์นะครับ 100 เมล็ดของเขานี่จะอยู่ประมาณ 3 กำเนี่ยพี่น้องครับนี่นะครับ เนี่ย 100 เมล็ดของข้าว กข 27 ประมาณ 3 กำเนี่ยครับเนี่ย นี่เป็นเกสรข้าว กข 27 เนี่ย รวงนี่กำลังเพิ่งออกรวงพี่น้องครับนี่ แต่ว่าบางรวงก็เริ่มแก่แล้วพี่น้องนี่นะ มาดูนะครับ บางรวงก็เริ่มแก่ เริ่มเหลืองแล้วนะครับนี่ นะครับ พี่น้อง ก็คือ กข 27 เนี่ยนะครับ ออกรวงนะครับ ออกรวงหลัง ออกรวงหลัง ข้าวเหนียวหอมมะลิและ กข 6 ครับพี่น้องนะครับ เนี่ยนะครับ ออกรวงหลัง อันนี้ถ้าเกิดคาดเดาก็น่าจะออกรวงประมาณนะครับ ปลายเดือนพฤศจิกาพี่น้องนะครับ เนี่ย ออกรวงประมาณปลายเดือนพฤศจิกานะครับ วันนี้วันที่ 9 นะพี่น้องครับนี่นะครับ ข้าว กข 27 ออกรวงหลังนะครับ ออกรวงหลังจากข้าวมะลิและข้าว กข 6 ครับพี่น้องนี่นะครับ เดี๋ยวเนี่ยน่าจะเป็น ถ้าเกิดเกี่ยวนี่ น่าจะเกี่ยวพุ้นล่ะพี่น้องนี่ ดูแล้ว ต้นเดือนธันวาคมเนี่ยพี่น้อง ข้าว กข 27 จะเกี่ยวหลังหมู่นะครับ จะเกี่ยวหลังหมู่นะครับ ข้าว กข 6 เตี้ยหรือน่าน 59 เบอร์ 18 เนี่ยจะเกี่ยวประมาณวันที่ 10 พฤศจิกายนครับพี่น้องนะครับ 10 พฤศจิกายน หอมมะลินี่น่าจะเกี่ยวสัก 15 พฤศจิกายนนะครับ แล้วก็ กข 6 ก็นะครับ น่าจะประมาณเกือบๆ ปลายเดือนนะพี่น้อง เกือบปลายเดือนพฤศจิกานะครับ แล้วก็ช่วงต้นเดือนก็มาเกี่ยวนะครับ มาเกี่ยวข้าว กข 27 เนี่ยพี่น้อง หลักๆ ก็จะใส่กันอยู่ประมาณนี้แหละพี่น้อง เฮ็ดข้าวนาปีนะครับ ข้าวอันดับหนึ่งที่ใส่กันก็จะเป็นข้าว พื้นที่นี่นะพี่น้อง เขตอำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ อันดับหนึ่งก็ใช้เป็นพื้นฐานเลยข้าว กข 6 นะครับ เพราะว่าส่วนมากข้าวนาปีเฮาสิเอาไว้กินนะ กข 6 พี่น้อง รองลงมาเนี่ยกำลังมาแรงตัวนี้ ก็คือเห็นใส่กันหลายอยู่นะครับ กำลังเกี่ยวกันอยู่ตอนนี้ คือข้าวเหนียว 559 เบอร์ 18 หรือ กข 6 เตี้ย เพราะว่าผลผลิตสูงครับพี่น้อง รองลงมาก็เป็นหอมมะลิ 105 นะครับ รองลงมาก็นี่แหละพี่น้อง ส่วนน้อยแล้วพี่น้องนี่ เหลือบ่จักหลายที่ผมพอทราบ ข้าว กข 27 นะครับ เนี่ยนะครับ แล้วก็มีข้าวนาปังนิดหน่อย บ่หลายพี่น้อง นาปังนี่เกี่ยวเบิดแล้วนะครับ นะครับ เกี่ยวเบิดแล้วนี่พี่น้อง น่าจะเป็นสูบน้ำเข้านะพี่น้องนะครับ เห็นฮอยสูบน้ำ น่าจะเป็นสูบน้ำเข้า เพราะว่าย่านมันบ่พอเนี่ยพี่น้องเห็นบ่ครับนี่นะครับ ข้าวนี่มันสิลดละน้ำนี่พุ้นล่ะพี่น้องนะครับ จนมันเหลืองอ่ะพี่น้องนะครับ จนเหลืองแล้วก็ของผมนี่นะครับ ถ้าเกิดมันออกรวงเบิดสู่ลำต้นแล้วเนี่ยพี่น้อง ข้าวมันก็เริ่มเหลืองเริ่มแก่เนี่ยสัก 15 มื้อนะ เอาน้ำออกจากแปลงนานะครับ ข้าวมันก็สิสุก สิแก่เร็วนะครับ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ข้าวพอแล้วพี่น้อง เนี่ย เดี๋ยวผมเบิ่งเนี่ย คือเพิ่นก็ยังเบิ่งว่าข้าวมันยังต้องการน้ำอีกอยู่ ก็เลยสูบน้ำเข้าอีกพี่น้องครับนี่นะครับ เห็นฮอยสูบน้ำเข้าแปลงนาอยู่นะครับ สูบน้ำเข้าแปลงนาอยู่นะครับนี่นะครับ ขอบคุณพี่น้องที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอบคุณครับ